สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี baokileng channel นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ผมก็มีเรื่องราวนะครับ อยากให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ฟังนะครับ ก็คือนะครับ หนุ่มลาวคนนี้กลับบ้านไปนะครับ บอกเลยเลยนะครับ กลับบ้านไปแล้วนะครับ งานที่บ้านนะครับ ไม่มีงานทำนะครับ เงินเดือนหน่อยนะครับ เพิ่นถึงกับพูดว่านะครับ ถ้าไม่มีเมืองไทย ชีวิตคงไม่ดีขึ้นนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปรับฟังนำกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับ
เข้าไปเลย
สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องบ่าวเตพลพี่น้องมื้อนี้อยู่กับไอ้ชายพี่น้อง เคยถ่ายคลิปนำกันบ่เฮาหรือบ่ได้ถ่าย
บ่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 เคยพ้อ
แต่เคยไปนำกัน
เคยเออเคยไปนำกันแต่ว่าบ่เคยได้ถ่ายนำกัน
ครับผมมื้อนี้บ่าวเตพลอยู่กับไอ้ชายพี่น้อง อ่าบ่าวมิตรคนดีๆพี่น้อง ปีหนึ่งแล้วนะที่เราบ่เห็นกันนะ
ปีหนึ่งแล้วนานแล้ว
ครับผม ครับสำบายดี
สำบายดีครับ
สวัสดีครับผม
สำบายดี
ก็คือน้องอั่นได้เห็นอ้ายกลับไปบ้านเลยเดะมื้อนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งได้มาพ้อกันอยู่หน้าสวนมื้อนี้
ก็มาย่างเล่นนี่แหล้วมาย่างเล่นมาถ่ายคลิปคือกันก็เลยมาพ้อกันบังเอิญก็เขาพ้อกันโดยบังเอิญว่าซั้นเนาะ
บ่เฮา เฮาเห็นเจ้าว่าเจ้าเมือไปอยู่ไปอยู่บ้านแล้วว่าซั่น
อ่าแม่นก็คือว่าเม็ดหั้นอ่าช่วงนั้นน่ะบ่เม็ดกลับบ้านพาแฟนไปคลอดลูก
โอ้
พาแฟนไปคลอดลูกก็กลับก็ช่วงนั้นก็ใกล้ใกล้สิคลอดแล้วอ่าแฟนว่าเม็ดนั้นท้องได้แปดเดือน
โอ
แล้วก็กลับไปรอคลอดว่าซั่นเถาะนะรอค้ลอดพอคลอดแล้วเราก็ต้องเราได้เบิ่งลูก
้ โอ อ๋อๆ
อ่าเบิ่งเบิ่งลูกเราก่อน
อาๆ
อ่าระยะเกือบสามเดือนน่ะสองเดือนกว่าสามเดือน้ก็จั่งลูกแข็งแรงจั่งค่อยได้มาอีกหั้นนะก็เลยก็เลยสาเหตุที่บ่เม็ดนั่นไปๆมาๆแล้วก็บ่ค่อยจะจะได้ลงคลิป
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วงนั้นก็
ขอแทรกแหน่
เป็นหยังคือบ่ไปคลอดอยู่ไทยนี่งงเด้เดะ
ขอถามแหน่ บ่าวบ่าวมิตรมีมีเมียคนลาวหรือคนไทย
มีเมียคนลาว
อ๋อ อยู่แขวงใด
อยู่จำปาสัก
อยู่กันจักปีแล้วอยู่นำกัน
หมายหมายถึงอยู่นำกันก็สิบกว่าปี
โอ้
สิบสามสิบสี่ปีแล้ว
มีลูกจักคนแล้ว
อ่าสองคน
สองคนแล้ว
แม่น
อยากถามอยู่ข้องใจ เป็นหยังคือบ่ให้คลอดอยู่ไทย
ก็อยากคลอดอยู่แต่ว่าเนื่องจากว่าหม้องบ่เม็ดหั้นเฮ็ดงานเย็บผ้าแม่นบ่ล่ะงานเย็บผ้าแล้วก็บ่เม็ดพักอยู่โรงงานเลยพักอยู่กับโรงงานแล้วก็หนึ่งมาก็ย้านเราย้านลูกเราน่ะอ่าไห้กลางค่ำกลางคืนสิมันรบกวนคนที่ทำงานจั่งซี้นะก็เลยบ่
กลัวกลัวกลัวบ่สะดวก
แม่นแม่นบ่บ่บ่สะดวกจั่งซี้นะก็เลยแม่น
บ่สะดวกก็เลยกลับไปคลอดอยู่บ้าน
แม่นก็เลยกลับไปคลอดอยู่บ้าน
ก็คืออั่นว่าแต่พลนั่นสงสัยว่าเพิ่นน่ะกลับไปอยู่บ้านเลยช่วงนั้น
อืมแม่นเพราะว่า
อา เพราะว่าเห็นลงเฟซคือว่าไปใส่บาตรไปอิหยังกับลูกกับอิหยังไปจั่งซั้นเดะ
บ่ก็ อา
เห็นถ่ายโพสต์เพจอยู่ก็บ่ได้ถามเลยเนาะ นึกว่ากลับไปอยู่บ้านแล้วหั้นน่ะ แต่ว่ามามื้อนี้ผัดมาเห็นเพิ่นมากับบ่าวกิแหล่ง เอ้า อ้ายมิตรคือได้มาเมืองไทยอีกซั้นดอก
ที่แรกก็ที่แรกก็ว่าจะกลับไปอยู่บ้านเลยแหละแหละบ่อยากจากแหละเพราะว่าคิดฮอดลูก
อืม อื
แต่เนื่องจากว่าเฮาพอเฮาอยู่นานๆไปใช่นะเฮาคิดเรื่องว่าลูกเฮาก็บ่ได้กินนมแม่นะเออบ่ได้กินนมแม่แล้วก็เฮาสิเอาเงินไสมาซื้อนมให้ลูกจังซี่นะก็เลยตัดสินใจ้มาไทยมาทำงานอยู่ไทยอีกรอบนึงสาเหตุนะ
ม อือๆๆ โอ โอ้ ก็คือกลับมาเฮ็ดงานหม้องเก่าอีก
มีงานของเก่า
โอ้ ก็คือเมือบ้านแล้วมันบ่มีรายได้บ่หรือว่าจั่งใดเอาตรงตรงนะ
บ่มีรายได้ บ่มีรายได้คือเฮาบ่
เออ ๆ ๆ ๆ
อาจจะเฮาบ่ชินกับอยู่บ้านแน่
อ๋อ
อ่าเฮาชินในเฮาคือว่าเม็ดนี่บ่เม็ดชินกับอ่าประเทศไทยชินกับกรุงเทพมากกว่าการทำมาหากินนะ
อยู่ประเทศไทยนี่จักปีแล้ว ตั้งแต่เข้ามาอยู่ประเทศไทยนี่
อยู่ประเทศไทยเราเริ่มต้นมาตั้งแต่
แม่นแม่นแม่น
อดีตเลยบ่
ๆ ๆ
เกือบยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ว้า
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีแล้วเรียกได้ว่าใหญ่อยู่กรุงเทพเลยนะ
โอ้ โอ้ อยู่มายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
แม่น
คือบ่าวเตยพลนี่เห็นหน้าก็บ่เคยถามอ้ายมิตรจักเทื่อนะ มื้อนี้เลยอยากถาม อยู่มาซาวกว่าปีแล้ว
สามกว่าปีแล้ว
อ๋อ ทีนี้พอพาเมียไปคลอดลูกอยู่บ้าน
แม่น
ก็เลยว่าอยากลองอยู่เบิ่ง
อยากลองอยู่เมือง
แต่ว่ามันอยู่ไปแล้วมันบ่มีเงิน
มันมันบ่มีเงินเฮา
โอ
แรกๆเฮากลับไปนะมันมันพออยู่อยู่
้ พออยู่เรามีเงินอยู่
พอพออยู่แม่นเฮาเฮาพอได้อ่าพอได้มีเงินซื้อกินซื้ออันนี้อยู่นะพอเฮาอยู่นานๆไปสี่เดือนห้าเดือนเงินเฮาเบิดได้บ่เนี่ย
อ๋อ มัน
สองมาเออ
มันมีแต่ออกบ่มีเข้า
มีแต่ออกบ่มีเข้าสอง้มาลูกลูกเฮาก็กินนมแม่นำแน่บัดนี้ก็
โอ อ่าวันนี้ลูกก็สองปาก
สองปาก
เราแต่ละมื้อเราต้องเอาเงินไปใช้จ่ายดูแลลูกลูกอีก
แม่น
ค่าขนม ค่านม
ค่านมค่านมแล้วก็
ค่าแพมเพิสลูกอีกเนาะ
ค่าแพมเพิร์สลูกอีกอ่านั่นแหละ
คือมีแต่แนวสิ้นเปลือง
แม่นมาเรียกก็
ก็เลย ก็เลยตัดสินใจหั้นกลับมาประเทศประเทศไทยอีก
กลับกลับมาไทยอีกถ้าอยู่ถ้าอยู่คิดแหละถ้าอยู่บ้านมาเฮานี่รับรองเลยอดอดแน่นอน
อื
ลูกเฮาสิกินหยังอะนะ
ม อืม
ลูกก็กินนมกินนมวัวนี่นะ
อืม
ไปบ่รอด
ไปบ่รอดแม่นบ่
ไปบ่รอด
ด้วยความที่ความว่าเป็นพ่อ ตัดสินใจมาทำงานต่อ
ตัดใจมาทำงานไทยดีกว่าแม่น
มาสู้ต่อ ลงมารอบนี้ได้จักเดือนแล้วนี่
ลงมารอบนี้ได้ที่จริงไปไปมานะบ่เม็ดช่วงที่บ่เม็ดพาแฟนไปคลอดลูกนั้นคือว่าอ่าบัตรบ่เม็ดช่วงนั้นเบิด
โอ
บัตร้แรงงานน่ะเบิด
โอ้
พอบัตรแรงงานเบิดเบิดมันอยู่มันอยู่ในช่วงที่ว่าบ่เม็ดจะต่อใส่ เอ็ม โอ ยู อีกรอบนึงนะ
อือ ๆ ๆ
บ่เม็ดกลับมาแม่นบ่ล่ะบ่เม็ดกลับมาบ่เม็ดก็ต้องได้อ่าเที่ยวต่อบัตร
ครับผม อืม
เที่ยวต่อบัตรทุกระยะสองเดือนเที่ยวต่อบัตรเป็นสองเดือนสองเดือนก็เลยกลับไปไปมาๆนะ
อา โอ้
เพื่อว่าเฮาไปต่อบัตรเป็นบัตรท่องเที่ยวนะเพื่อเฮาจะมาต่ออีก เอ็ม โอ ยู รอ เอ็ม โอ ยู นะ
มันต้องอย่างอย่างน้อยน้อยก็สาม
แม่นเอาตัวบ่ให้บัตรขาด
สามเดือนเนาะ
แม่นๆ
ประมาณสามเดือน
สามเดือนมันก็ตกช่วงช่วงระยะนั้นนั้นเม็ดมามาไทยแล้วนะหลังจากที่แฟนบ่เม็ดคลอดลูกแล้วมันมาไทยแล้วมันก็บัตรบ่เม็ดเป็นบัตรท่องเที่ยว
อืม
ก็เลยไปไปมาๆใช่นะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วเฮ็ด เอ็ม โอ ยู เรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็สิบ่ได้กลับแล้วบัดนี้ก็คิดฮอดลูกก็อดเอา
โอ้ อืม ก็คือแบบเมือบ้านแล้วมันบ่มีอาชีพเฮ็ด บ่มีเงิน
บ่มีอาชีพเฮ็ดบ่มีอาชีพเฮ็ด
ก็ต้องกลับมาประเทศไทยคือเก่า
แม่น
แสดงว่าขาดประเทศไทยบ่ได้ชีวิตนี้
แน่นอน รับรองบ่มีบ่มีว่านะอ่าคนลาวหลายๆคนนี่ขาดขาดประเทศไทยบ่ได้
คันบางคนก็สิมีความคิดโต้แย้งเดะ แบบว่า เอ้า อยู่เมืองลาวก็มีงานเฮ็ด เพราะว่า เป็นหยังคือบ่เฮ็ดงานอยู่ลาวจั่งซี้นะ สมมุติเขาตั้งคำถามเจ้า เจ้าสิตอบจั่งใดเอ้า
ก็มันถ้ามามีมีงานบ้านเฮาน่ะมีเงินเดือนเดือนหนึ่งอ่าล้านกว่า
ล้านกว่า
พอกินบ่ล่ะเออไม่ก็อยากแตกถามนะกินละล้านกว่านี่ก็คิดคิดเป็นเงินคิดเป็นเงินบาทนะแต่คิดเป็นเงินบาทเนี่ย
บ่พอ
สามพัน
สามพันเนาะ
อ่ามันจะพอกินบ่ล่ะ
บ่พอสำหรับว่าแต่คน
น่าแล้วมันก็บ่พอนี่คือสาเหตุ
สำหรับบางคนก็อาจจะพอ
อ่าสำหรับคนบางคนก็อาจจะพอกินแต่พ่อก็กินอดอยากๆนั่นแหละ
แต่ว่าสำหรับ แม่น
อ่า
แต่ว่าบ่าว บ่าว อ่า มิตรมาอยู่เมืองไทยนี่ได้ค่าแรงเท่าใดซั้นตอนนี้
มาเม็ดได้วันละสามร้อยกว่าบาท
โอ้
สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทกินกินนำเพิ่นอยู่นำเพิ่นบ่
แม่นแล้วก็ อ่ากินกินเอาเองแต่อยู่นำเพิ่นอยู่บ้านอยู่บ้านแต่แกอยู่พักอยู่โรงงานเลย
โอ้ อืม คือ คือบ่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟ
แม่นแต่ว่า
คือเสียแต่ค่ากับข้าว
แม่นแต่ว่าแต่ว่ามันก็มี โอ ที นำแหละ
โอ้ มีโออีก
มีมี โอ ที นำแม่น
โอ ที ก็บวกเข้าไปได้บ่มื้อละห้าร้อย
เกือบฮอด
เกือบฮอด
แม่นสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
แสดงว่าเดือนหนึ่งก็หมื่นสามหมื่นสี่พู้นเดะนี่
ประมาณนั้นแหละได้
ก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
อืม ถือว่า เว้าง่ายง่ายเรานี่ขาดประเทศไทยบ่ได้
ขาดบ่ได้แล้วก็คนลาวหลายๆคนขาดประเทศไทยบ่ได้บ่ว่าแต่บ่ว่าแต่บ่มีคนเดียวหรอกขนาดบ้านเฮาเนี่ยบ้านเฮาเนี่ยขนาดว่าบ่ก็เคยเห็นเห็นข่าวอยู่นะอ่าคนที่เรียนจบครูก็ยังมาไทยก็ยังมีเด้อ
แม่นๆ
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
แม่นความจริง
เพราะว่าทุกบ้านเฮาก็บางคนก็เรียนจบครูก็สอนก็ก็สอนโดยที่ยังบ่ทันได้ยังก็อ่าเขาเรียก
ยังไม่ได้บรรจุ
ในนี้มันจุเออยังสอนฟรีอยู่เป็นครูอาสา
เป็นครูอาสา เออ
อย่างเช่นอย่างเช่นคือน้องมาเม็ดเนี่ยเออ
อ๋อ น้องน้องแท้แท้เลยบ่
น้องของเมีย
เออ เว้าให้ฟังดูเป็นแนวใด
เพิ่นก็เรียนจบเรียนจบครูมาแล้วก็ไปสอนสอนสอนที่ยังบ่ได้บ่ทันได้บรรจุนะสอนฟรีเฉยๆเก้าปี
บรรจุ จักปี เก้าปีบ่ได้บรรจุ
บ่ได้บรรจุสอน
และเอาเงินในไสซื้อน้ำมันรถหรือว่าซื้ออยู่ซื้อกินซื้อข้าวซื้อน้ำ
เก้าปี
เอาเงินในไสไปแต่ละมื้อ
ก็ขายขายควาย
ฮะ
ขายควาย
ขายควายเพื่อไปสอนนักเรียน
พอไปสอนนักเรียนพอซื้อน้ำมันน้ำมันไปสอนนักเรียน
และบ่ได้ได้หยังจากจุดนั้น
บ่ได้บ่ได้ก็คือว่าสอนฟรีเลยภายในเก้าเดือนนะว่าภายในเก้าปีนั่นสอนฟรีเลย
และ และซุมื้อนี้เพิ่นได้บรรจุหรือยัง
ได้แล้ว
โอ้ ก็ถือว่าโชคดีไป
ได้แล้ว อ่าเก้าเก้า
และ และ และเงินเดือนเพิ่นได้เท่าใดตอนนี้
เงินเดือนเพิ่นหันได้อยู่เก้าแสน
ตอนนี้นะ
เก้าแสน
เก้าแสน
แม่น
ลงทุนมาเสียเวลามาเก้าปี
เก้าปีนี่สอนฟรีแต่เก้าปีแล้วหลังจากที่ขั้นเรียนอีกตอนนั้นในระยะเรียนอีกแล้วก็มาสอนฟรีอีกโอ้เสียเวลาหลายค่อนข้างจะหลาย
ใน ในความคิดของคนมันก็อาจจะบ่คือกัน แต่ในความคิดบ่แต่คนว่า โอ้ เอาเวลาไปถิ้มหลายปีขนาด คือ
แม่น
คนเราอายุมันบ่ฮอดสองร้อยปีดอก
แม่
มันวัยสร้างตัวนี่ประมาณสามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบก็เบิดแห้งแล้ว
แม่น แล้วเลาเอาเวลาไปถิ้มตั้งเก้าปีแล้วก็เรียนอีกสิบกว่าปี
เรียนอีกสิบกว่าปี
อื เป็นน่าที่เสียดายนะสำหรับบ่าวเตพลนะ
แม่น พอพอพอจบมาพอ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 ได้บรรจุว่าเงินเดือนก็ค่อนข้างจะถูกนะ
อันนี้คือ คือเอาเรื่อง เรื่องจริงมาคุยสู่กันฟัง
เรื่องจริงเรื่องจริงเลย
บ่าวเตพลก็รู้มาว่าเรียนจบหมอพยาบาลทหารเงินเดือน สามพัน สุดท้ายก็ต้องลาออกมาทำงานที่ประเทศไทย
แม่นต้องต้องบอกได้ว่านี่นี่คือเรื่องจริงเนาะคุยกันเรื่องจริงเลยคือว่าบ่ว่าแต่ครูบ่ว่าแต่ทหารบ้านเฮานี่ก็เงินเดือนจะบ่ออกทุกเดือนเด้แต่ว่าสำหรับประเทศไทยมันมีบ่รู้นะแต่เมียก็บ่มีบ่รู้ว่ามันออกทุกเดือนบ่หรือว่าสามเดือนออกเทื่อนึงบ่คือกันกับประเทศลาวบ่ประเทศลาวนี่สามเดือนออกเทื่อนึงเด้
เรื่องจริงเนาะ อืม อืม มี เงินเดือนครูนี่นะ
ครูทหารนี่ออกสามเดือนออกครั้งนึง
แม่นซะบ่
แม่น
อ้าว คือรู้
น้องก็น้องเอ้าน้องบ่แม่นก็น้องน้องเมียของบ่เม็ดนะ
โอ้ โอ้
สามคนเป็นครูเบิดเลย
อ้อ ๆ ๆ
คือเมียก็เลยฮู้ที่จริงแต่ก่อนบ่มีก็บ่ฮู้หรอกแต่ว่าพอได้มาเม็ดอันนี้เมียก็เลย
โอ้ สามเดือนออกเทื่อหนึ่ง
สามเดือนออกเทื่อนึง
บ่าวเตพลบ่รู้เด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเตพลบ่มีพี่น้องบ่มีหยังแบบนี้ มีแต่คนรู้จักก็บ่เคยได้ล้วงลึกไปถึงปานนั้น
อ่า
โอ้ สามเดือนออกครั้งหนึ่ง
สามเดือนครั้งนึง
แล้วเราแต่ละเดือนเราสิเอาเงินไสมาใช้มาจ่ายซั้นน่ะ
ก็บ่บ่มีแหล้วก็ใช้แบบแบบประหยัดเอานั่นแหละ
อืม เป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะสำหรับบ่าวเตพลได้ยินเรื่องราวแล้วก็เป็นสิ่งที่
อ่าฮะ
สามเดือนได้เทื่อหนึ่ง
สามเดือนครั้งหนึ่งแม่นสามเดือนมันจ่ายเทื่อนึงนะ
เป็นสิ่งที่แบบ ได้ฟังแล้วก็แบบว่าบ่เคยรู้หั้นนะ เป็นสิ่งที่ฟังแล้วก็เป็นตาสงสาร คันสิเว้าจั่งซั้น อิ
เพราะ
ว่ามี
โตน
แต่ก่อนนี่ อยู่ไทยนี่ก็เคยมีเดะ
เออมีบ่
กรมป่าไม้นะ
อื
อ๋อ
ม
สามเดือนเทื่อ แต่ก่อนเดะประมาณ
แต่ก่อนแต่ก่อน
อ๋อ กี่ร้อยปี
สิบกว่าปีแล้ว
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 เดี๋ยวนี้คือเขาให้เป็นเดือนทีนี้เงินเดือนเขาก็เพิ่มขึ้น
โอ้เป็นเดือน
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะบ่าวตู่
แม่น
เพราะว่าบ่าวตู่เพิ่นเป็นคนทางนี้เนาะ เพิ่นอาจจะรู้เนาะ เราบ่รู้เดะ
อ่า
เพราะว่า
เนาะ
ทางอ้ายทางหยังเพิ่นก็เป็นหัวหน้ากรมป่าไม้นะแต่ก่อนเพิ่นบ่ทันได้
อืมครับผม
ได้สามเดือน
ครับ ครับ
สามเดือนออกเทื่อหนึ่งคือกัน
โอ
ครับ
้
แต่เดี๋ยวนี้มัน
แต่ว่าแต่แต่ก่อนเนี่ยประเทศไทยก็เป็นก็เป็นแบบนั้นคือกัน
ครับผม
แม่น
แต่ว่าเพิ่นพัฒนาขึ้นมาแล้วเพิ่นก็อันนี้มันแบบมันแบบว่าเพิ่นเจริญแล้วมันก็ปรับเปลี่ยนไป
อ๋อก็คือ
อ่าแต่บ้านเฮายังยังคงเดิมอยู่
โอ้ ก็คืออ้ายมิตรนี่
แถมเงินเดือนก็ขึ้นให้แล้วเดะ
โอ้ขึ้น
แต่ก่อนแปดพันเดี๋ยวนี้หมื่นสอง
โอ้
โอ้
หมื่นสองหลายๆนี่
อันนี้บ่ได้บรรจุเด้อ บ่ทันได้บรรจุเดะ
โอ้
กรมป่าไม้
โอ้หมื่นสองบ่ทันได้บรรจุหมื่นสองก็บ้านเฮาก็ตกอยู่
มัน
ถ้ากินมันเกี่ยวกับเจ็ดล้านแปดล้านพุ่นเดะล่ะ
ต้องถามเดะว่า ถ้าบรรจุแล้วได้เท่าไร
เออบรรจุได้แล้วได้
บรรจุได้หมื่นสอง
หมื่นสอง
อ๋อบรรจุได้หมื่นสอง
ถ้าถ้าครบอายุ อ่าข้าราชการ
เอ๊ยบ่ทันบรรจุ หรือจั่งใดนี่แหละ แต่ว่าเห็นหลานไปเฮ็ดได้หมื่นสอง
โอ้ได้หมื่นสอง
น่าจะบ่ทันบรรจุ
อ๋อ
ถ้าบรรจุอาจสิได้หลายกว่านั้น
อ๋อก็ยังบ้านเฮาก็ก็ถือว่ายังห่างกันหลายเนาะเงินเดือนเนาะเงินครูทั้งเงินครูทั้งไทยทั้งกับทั้งลาวมันห่างกันหลาย
แม่นๆ ๆ ๆ
แม่น
บ้านเฮาบรรจุนี่มีตั้งแต่เก้าแสน
โอ
เก้าแสนก็คิดเป็นพันหนึ่งพันห้าร้อยบาท
้ โอ้ แนวนั้นเนาะ
อ่าต้องบอกได้ว่าเนาะคนลาวเนาะคนลาวนี่มีความสุขดีหลายนะที่ว่าหลายๆคนน่ะนี้อ่าได้มาทำงานในเมืองไทยนี่
ข้อย ข้อย ในความคิดของข้อยจั่งซี้เดะบ่าวมิตร ความโชคดีของคนลาวก็คือเรานี่ที่มีประประเทศไทยเป็นที่พึ่ง
มีประเทศไทยเป็นแม่นเป็นที่พึ่ง
คือเพิ่นนี่เป็นประเทศที่โอบอ้อมอารีแล้วก็มีน้ำใจสุดๆกับคนลาวเรา
แม่น แม่น
แล้วก็เป็นเป็นพี่ที่ให้น้องนี่พึ่งพาอาศัยได้หลายที่สุด
เป็นพี่
คือข้อยนี่จุดเปลี่ยนชีวิตกับประเทศไทยนะ ถ้าบ่มีประเทศไทยนี่ข้อยคิดว่าชีวิตข้อยบ่มาไกลปานนี้
อืม
อันนี้เว้าเว้าจากใจเนาะบ่าวเตพลเนาะ
โอเค
ก็คือคลิปนี้บ่าวเตพลก็อยากรบกวนอ้ายมิตรไว้เพียงส่ำนี้เนาะ เดี๋ยว อี พี หน้าจั่งคุยกัน
เป็นที่ก็
มื้อนี้ดึกแล้ว
เรื่อง
หิวข้าวแล้ว
<chuckles>
มาพ้อกันพี่น้องก็ด้วยความบังเอิญเนาะ
พ้อกันก็ได้
คือบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นนี่
ปีปีหนึ่งอะปีกว่าๆแล้ว
ปีปีปีกว่าๆนะ
อา
เนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพ้อกัน
แม่น
สาเหตุก็คือขาดประเทศไทยบ่ได้
ขาดบ่ได้
อ๋อ ทำไมหนุ่มลาวคนนี้ถึงขาดประเทศไทยไม่ได้เนาะ ฝากทุกคนไปคอมเมนต์ติชมให้กำลังใจเพิ่นแหน่ในช่องทางของบ่าวมิตรคนดีๆ
บ่าวเม็ดคนอินดี้
ให้กำลังใจอ้ายเพิ่นแหน่พี่น้องเนาะก็
บ่าวเม็ดก็จะเฮ็ดงานจนแบบจนบ่มีแรงสิเฮ็ดนะ
อืมครับผม
อายุสี่ห้า ห้าสิบหกสิบจั่งสิมาอยู่บ้าน
ครับผมเนาะ
อา
โอเคบ่าวมิตรฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณขอบคุณสถานที่ดีๆพี่น้องหน้าสวนลุมพินี
ลุมพินี
เนาะพี่น้องฝากไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องขอขอบใจเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ